สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ขอนำท่านเข้าสู่ก้าวตามรอยพ่อ หรือโปรไฟล์ส่วนตัวอภิวัฒน์ ทำทอง หรือมังกรโมบายทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับผม วันนี้ก็จะมาเก็บงานข้าวอชิตะนะครับผม ทางไปดงหนองผางเนาะ ทางไปดงหนองผางนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ งานเล็กๆ นี่ครับ งานเล็กๆ นะครับ ก็ข้าวงอมหมดแล้วนะครับ ข้าวเหนียวดำอชิตะนะครับ ก็เก็บน่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายเลยเนี่ย เจ้าสุดท้ายนะครับผม พอนอกนั้นเขาก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับ เมื่อวานเราก็อุตส่าห์ไปเก็บข้าว ตามเก็บเกือบหมดแล้ว เราก็ไม่คิดว่าจะมีหลงเหลือนะครับ สุดท้ายก็หลงเหลือนะครับผม ก็เตรียมจะล้างรถอยู่แล้วเชียวนะครับ ตอนนี้รถเราก็กำลังเดินทางมา ผมก็มาเซอร์เวย์ก่อนนะครับ ตรวจถนนหนทางก่อนว่าจะมาได้ไหม เกะกะไหมนะครับ แต่ก่อนตอนมาเกี่ยวข้าวหอมมะลิแถวนี้ยังไม่ปลูกของปลูกอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เขาปลูกหอมปลูกอะไรแล้วนะครับ ลงตรงไหน ลงอ้อมไปบ่ นะครับ ลงทางวินออก ลงตรงนี้ใช่ไหม ทางรถลงนี่บ่ ลงนี้แล้วเดินอ้อมไปบ่ ลงนี่แล้วเดินอ้อมไป ยังหลายเจ้าอยู่ ก็รถกำลังเดินทางมาครับผม เอามอไซค์ออกไปเด้อ รถมาแล้วครับ ก็เดินลงนี่แล้วก็อ้อม อ้อม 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 อ้อมไปนู่น ตากแถวนี้บ่ ง่ายดีนะครับ ปลูกหยังแน่นี่ ปลูกแต่ บ่ ปลูกแต่หอมบัวหอมแดง เอา หว่างเกี่ยวข้าวก็คืออยู่ดีๆ คือมากึบได้ หว่างเกี่ยวข้าวก็คือเห็นนั่งแก่อยู่ร้านพ่อแจ็คอยู่ กินเยอะไม่ได้พักผ่อน ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ตอนนี้ก็รถมาถึงแล้วครับ